วันนี้นะคะนำ ชุดแสกผ้าไหมเก่านะคะพี่ๆค่ะมาฝากพี่ๆนะคะ ตัวนี้นะคะตัดจากผ้าไหมลายโฮนนะคะผ้าไหมลายโฮน ตัวนี้อก สี่สิบสองนะคะพี่ๆค่ะอกสี่สิบสองแขนเป็นแขนยาวตุ๊กตานะคะแขนยาวตุ๊กตาสวยๆผ้า อัดผ้ากาวซับในนะคะพี่ๆค่ะอัดผ้ากาวซับในเป็นไหมเก่านะคะอาจจะมีร่องรอยนะคะ เปิดเปื้อนบ้างเล็กน้อยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวให้ชมข้างในนะคะอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ อก อกสี่สิบสองนะคะราคาตัวละ สองพัน บาทนะคะจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ถือว่าเป็นงานตัดที่ เนียบมากนะคะพี่ๆค่ะเนียบมากเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ราคา สองพัน บาทนะคะ ตัวใหญ่อยู่นะคะพี่ๆค่ะแต่ว่าเราจ้ำ กลัดไว้ข้างหลังนะคะเดี๋ยวจะปล่อยให้ชมนะคะ เป็นทรงนี้ความยาวก็ประมาณเข่านะคะ อกสี่สิบสองความยาวประมาณเข่านะคะพี่ๆท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ